มาลองกินสตรอเบอรี่กัน โอ้โห ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่อ้วน อุ้ยอันนี้ก็แดง ลูกใหญ่มาก อ้วนหยิบใส่มือหน่อยลูกนี้ ว้าว ลูกใหญ่มาก มาลองกินสตรอเบอรี่กัน ลูกใหญ่มาก พี่อ้วน ลูกนี้หวานนะ บ้านเขาเนี่ยปลูกอะไรก็จะแบบผลไม้ก็จะลูกใหญ่ใหญ่มาก แล้วหวานหวานกว่าบ้านเราด้วยไม่รู้ว่าทำไม อืม เพิ่งเคยกินสตรอเบอรี่หวานครั้งแรกเนี่ยนะ ถ้ามาเวียดนามก็มาลองกันให้ได้นะคะ